ตำแหน่งจุดต่อ Subwoofer Audio Out ที่เราจะต่อออกจาก เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะฮะ จะต่อออกจาก ไอ ซี ของตัว Subwoofer นะครับ แล้วก็เป็น Frequency Subwoofer นะครับ ในจุดนี้นะฮะ ไอ ซี เบอร์ เอช จี ห้าห้าสามสอง นะครับ ซึ่งเป็น ไอ ซี Op Amp ของ Subwoofer Audio Out นะครับ มาดูวงจรการต่อสายสัญญาณระหว่างบอร์ดกันนะครับ ว่าต่อในจุดไหนของตัว volume นะครับ จุดต่อ Sub Audio Out แอมป์จิ๋ว ZK-AM หนึ่งศูนย์ศูนย์ F มาเข้าแอมป์จิ๋วขับ sub ต่อกาวจากแอมป์ขับ sub มาเข้าขาริมสุดของ บี ห้าสิบ เค นะฮะ ริมสุดจะจ้ำกันนะครับ
ต่อมาเข้าขั้วลบของ ซี สามหนึ่ง จุดนี้เป็น ground ของสัญญาณ R Channel เสียงด้านขวาของแอมป์ขับ sub มาเข้าขากลางบนของ บี ห้าสิบ ต่อจากขาริมบนด้านขวามาเข้า อาร์ สี่ห้า ต่อ L Channel แอมป์ขับ sub มาเข้าขากลางด้านล่างของ บี ห้าสิบ ต่อจากขาขวาด้านล่างของ บี ห้าสิบ มาเข้า อาร์ สี่สาม ของแอมป์ ZK-AM หนึ่งศูนย์ศูนย์ F
ขาหนึ่งเนี่ยจะมาต่ออยู่กับ อาร์ สี่สาม นะครับ เราไปจีจากตำแหน่งนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ อาร์ สี่สาม ฝั่งนี้นะฮะ และก็ขาเจ็ดของ ไอ ซี นะครับ จะมาหา อาร์ สี่ห้า นะฮะ นี่นะครับ ต่อจากจุดนี้เลยเลยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งสายสัญญาณเนี่ยผมได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ modify ไว้แล้วนะครับ จุดนี้นะฮะผมจะต่อเข้าในจุด audio in ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ แล้วก็จะมาผ่าน volume นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ปรับเสียงนะฮะที่ออกจาก เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะโมสายไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ทำการเติมตะกั่วในจุดที่เราจะต่อสายออกมาใช้งานนะครับ นำสายสัญญาณที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะสีแดงนะฮะเสียงด้านขวานะครับ ต่อที่ อาร์ สี่ห้า นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสายสีขาวนะครับ ต่อที่ อาร์ สี่สาม นะครับ นี่นะฮะ และสายเส้นสุดท้ายนะครับ เป็น ground ของสัญญาณนะฮะ ต่อออกจากขั้วลบของ ซี สามหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสายสัญญาณในส่วนของ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียง Subwoofer Audio Out นะครับนำออกไปต่อเข้ากับแอมป์ขับ sub ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ตรงสายที่เรา modify เพิ่ม volume นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ sub ก็ทำงานได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับ sub จูนด้วยกันได้นะฮะ ระหว่างตัวของ main เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ Frequency ก็ปรับที่นี่นะฮะ ตรง volume ตัวที่เราเพิ่มเนี่ยก็คือเพิ่มลด gain เท่านั้นนะครับ